นี่ไม่ใช่แค่ Honda Civic FC นะครับ แต่ครับสำหรับคันนี้คือ Honda Civic FC 1.5 Turbo คันนี้มีอะไรพิเศษ เดี๋ยวผมพาลูกค้าทุกท่านไปชมกันนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับเซลนนท์เพชรยนต์รถมือ 2 รถคัดสวยคุณภาพเกรด A ครับสำหรับวันนี้ผมมีตัว Civic 1.5 Turbo นะครับผมย้ำนะครับ 1.5 Turbo คันนี้ได้เป็น 1.5 Turbo RS ปี 2020 ครับผม ราคา 619,000 บาทครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 12,000 บาทเท่านั้น คันนี้ได้เลขไมล์116,000 กิโลนะครับรายละเอียดคันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม เริ่มกันที่ดีไซน์ด้านหน้าครับผม ตัวกระจังดีไซน์ด้านหน้าจะได้เป็นสีดำมาแบบนี้เลย พร้อมกับโลโก้ RS ครับ คันนี้ได้เป็นไฟแบบ Full LED Projector ครับ มีไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้เรียบร้อยครับสำหรับรถคันนี้ ตัวล้อแม็กครับผมจะได้เป็นลาย two-tone แบบนี้รมดำแบบนี้เลย ตัวนี้ได้เป็นล้อขอบ 17 นิ้วนะครับผมสำหรับ Honda ครับผม ตัวนี้จะมีตัวพิเศษก็คือ Honda Lane Watch ตัวนี้ ไว้ดูมุมอับสายตาครับผมกระจกสีเดียวกับตัวรถครับ โครงสร้างด้านหน้าครับผมกระจกครับยังเป็น part เดิมโรงงาน มีการตรวจเช็คตัวโครงสร้างรถเรียบร้อยนะครับ 274 รายการพร้อมใบ cer ให้ลูกค้านะครับผม ต่อไปครับผม กระจกบานข้างครับ part เดิมโรงงาน โลโก้อยู่ครบครับ มือจับเป็นโครเมียมรมดำครับผม มาดูกันที่ภายในตัวรถครับผม แผงประตูสวยๆเนียนๆแบบนี้เลย เดินด้ายแดงมาให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ ภายในครับดีไซน์เป็นโทนดำครับผม เดินกับด้ายแดงตัวนี้ในตัวเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ หน้าจอครับผมได้เป็นหน้าจอ LED แบบทัชสกรีนครับ แอร์ออโต้ครับ เกียร์ออโต้ครับ auto brake hold เบรกมือไฟฟ้า Eco Mode มีมาให้เรียบร้อยครับ พิเศษสำหรับคันนี้จะมีโหมดสปอร์ตโหมด S มาให้ด้วยนะครับสำหรับ 1.5 Turbo RS คันนี้นะครับโครงสร้างด้านหน้าครับ ตัวเม็ดอาร์คเดิมครับ สวยๆ เนียนๆ แบบนี้เลย หัวน็อตเดิมโรงงานครับ มาร์กเดิมอยู่ครบครับ น็อตสวยไม่มีขยับครับ เช่นเดิมครับน็อตยังสวยๆ เดิมๆ จากโรงงานครับ เพจตัวรถอยู่ครบ มาดูกันที่เหลี่ยมสันของตัวรถครับยังคมยังสวยแบบนี้เลย แสดงถึงว่ารถคันนี้ไม่เคย ทำสีหรือเปลี่ยนประตูมานะครับ ต่อกันที่ครับผมแผงประตูผู้โดยสารตอนหลังครับผม สวยๆเนียนๆแบบนี้เลย มาร์กเดิมโรงงานครับน็อตเดิมครับไม่มีขยับเลย ภายในสวยๆตึงๆแบบนี้เลยครับ โครงสร้างตัวรถเดิมๆครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานทั้งหมดครับผมสวยๆเลย น็อตเดิมครับโรงงานทั้งหมดเลย กระจกครับผม part เดิมโรงงานครับทุกจุดเลย สำหรับตัวนี้ครับตัว 1.5 Turbo RS ครับมีพิเศษก็คือสปอยเลอร์ด้านหลังสปอร์ตแบบนี้เลย โลโก้ Civic ไฟท้ายเป็นรูปตัว C นะครับ สัญลักษณ์ RS มีกล้องมองหลังติดตั้งจากโรงงานเซ็นเซอร์ 2 จุดมีมาให้เรียบร้อยครับ กันชนท้ายเป็นโครเมียมแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในครับ ภายในฝากระโปรงตอนหลังนะครับ ยังสวยๆเดิมๆเลย น็อตทุกจุดเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ น็อตเดิมไม่มีขยับ ดูกันที่ครับ ยางอะไหล่ ซุ้มยางอะไหล่ครับซิลิโคนเดิมอยู่ครบครับจากโรงงานเลย สีครีมสีเบจแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปต่อครับผม ห้องผู้โดยสารด้านหลังฝั่งผู้ขับครับ มาร์กน็อตเดิมโรงงานครับ หัวน็อตเดิมโรงงานแผงประตูเนียนๆแบบนี้เลย โครงสร้างตัวรถครับเน็ตอาร์คสวยๆแบบนี้ กระจกทุกจุดครับ part เดิมโรงงาน โลโก้อยู่ครบ ต่อครับผมที่ห้องผู้โดยสารด้านหน้าครับ ฝั่งผู้ขับเลย เม็ดอาร์คเดิมโรงงานครับ สวยๆ เนียนๆ แบบนี้เลยน็อตเดิมโรงงานอยู่ครบทุกจุด มาร์กเดิมโรงงาน เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัย multifunction ครับ หน้าจอตัวนี้จะได้เป็นหน้าจอแบบ LED มาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดรถให้ดู แผงประตูเดิมจากโรงงานทั้งหมดครับ มาร์คทุกจุดครับ อยู่ครบจากโรงงานเลย หน้าจอด้านหน้าครับ เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับ จะได้เป็นสีโทนแดงแบบนี้สำหรับตัว Civic 1.5 Turbo RS คันนี้นะครับ ตัวกล้องถอยใช้งานได้ปกติครับ หน้าจอแบบทัชสกรีนทั้งหมดนะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อม Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ Air Auto ครับ เกียร์ออโต้ Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ Econ Mode มีมาให้ครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ มี Paddle Shift ให้นะครับสำหรับตัวนี้ตัวพิเศษตัว 1.5 Turbo RS นะครับ ตัว Honda Civic FC 1.5 Turbo RS นะครับ จะมีมาเพิ่มเติมก็คือตัว Honda Lane Watch จะอยู่ตรงนี้ กดปุ๊บ จะมองมุมอับจากฝั่งนู้นนะครับ มาต่อกันที่ห้องเครื่องด้านหน้าครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานมอกอยู่ครบครับ บาร์โค้ดอยู่ครบ หัวน็อตเดิมไม่มีขยับ มาร์กเดิมโรงงานครับ คานเดิมโรงงาน ตัวคานสวยๆ ไม่มีถอดเลยนะครับ นี่หัวน็อตมาร์กเดิมอยู่ครบทั้งหมดครับโครงสร้างสวยๆเลยสำหรับคันนี้ ใครได้ไปถือว่าไม่ผิดหวังครับสำหรับคันนี้ สนใจคันนี้ก็ติดต่อผมเข้ามาได้ที่เบอร์ 0839264629 ครับ ย้ำอีกทีครับ 0839264629 ครับผม ยังไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Honda Civic 1.5 Turbo RS ปี 2020 ราคา 619,000 บาท เลขไมล์ 116,000 กิโลเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 12,000 บาท สนใจรถคันนี้ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0839264629 ครับ ย้ำอีกทีครับ 0839264629 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วผมจะมีรถยนต์ Honda สวยๆ แบบนี้มาให้คุณเลือกอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ